ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา Cookie Land Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการแนะนำคุกกี้น่าปั้นไม่น่าปั้น อัปเดตล่าสุดเป็น patch ของ Eternal Sugar นะครับ เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเราจะไล่จากตัวที่เก่าไปตัวที่ใหม่ว่าณ patch ปัจจุบันเนี่ยมีตัวไหนที่เอ้ยดูดีขึ้น หรือแย่ลงอะไรยังไงบ้างนะครับ แถวเนี้ยแถว epic ห้าตัวเนี้ยเออกากหมดเลยห้าตัวนะครับ ไม่แนะนำนะครับ ส่วนระดับแรกอะ common นะตอนนี้เนี่ยไม่มีตัวไหนที่ใช้งานได้ดี ฉะนั้นก็ข้ามไปเหมือนกันนะครับ แถวถัดมาตัวที่ผมอยากจะพูดหน่อยก็จะมี Sparking ครับ Sparking เนี่ยเป็นตัว heal ที่ผมว่าใช้ได้ในตอนนี้เพราะว่ามันใช้ในศึกผู้พิทักษ์ด้วย แล้วก็ candy พิเศษมันไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัว heal เริ่มต้นได้ดีนะ ในการทำ candy พิเศษนะครับ แต่ไม่ต้องทำมันเยอะนะ มีติดไว้เป็นทีมทางเลือก เพราะว่า Sparking เนี่ยไม่ได้เป็นตัว heal หลักในการใช้งานแบบสมมุติถ้าเราเล่นไกลๆอะไรเงี้ย เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัว heal เป็นตัวอื่นดีอยู่ดี ฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถทำ candy แค่บวกหนึ่งเนี่ยเอามาใช้งานขำๆได้ก่อนได้ ผมว่ามันโอเคที่จะใช้งานนะครับ แต่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปทำอะไรมันเยอะ เออเอาแค่มีตัวมันก็พอ แล้วก็มินช็อกมินช็อกเนี่ยก็จะเล่นในกรณีเราเล่นกับพวกทีมตีไวก็คือเจ้าตัวแคมบูเล่อย่างเดียวนะครับ ฉะนั้นก็เป็นตัว heal ที่เออทำติดไว้ใน ไอ ดี ก็พอ แล้วก็ถ้าจะทำ candy พิเศษเนี่ยก็บวกหนึ่งก็พอแล้ว คุณไม่ต้องไปทำ candy พิเศษเยอะเพราะว่ามันไม่ได้ใช้งาน candy พิเศษอะไรขนาดนั้น เอาแค่มีตัวแล้วก็ candy บวกหนึ่งเนี่ยก็พอ ฉะนั้นตัวนี้ก็จะเหมือน Sparking หน่อยก็คือมีประดับติดไว้ใน ไอ ดี แต่คุณไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปทำมันเยอะนะครับ ถัดมาเนี่ยเป็น Dark Shock Dark Shock นี่ก็ผมแนะนำว่าให้ทำนะครับ เพราะว่าบอสมังกรเนี่ยพอระบบทาร์ตมาและยิ่ง week ที่แล้วเนี่ยเออผมได้ลองตีบอสจริงไปแล้ว ปรากฏว่าเอ้ย Dark Shock เนี่ยเล่นง่ายเยอะขึ้นกว่าเดิมพอสมควรนะครับ แล้วก็ถึงแม้อาจมีมัทฉะก็จริง แต่ทีมมัทฉะกับ Dark Shock เนี่ย damage ต่างกันค่อนข้างเยอะ ยังไงผมก็เชียร์ว่าให้ไปเล่น Dark Shock เถอะเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยคือมันสามารถใช้ Dark Shock อะตัวเดียวรับจบได้ทุกเลเวลเลย แล้วมันแบบว่ามันไม่ต้องเปลี่ยนของเลยอ่ะเออมันคุณเซตให้มันถึกๆได้เลย เพราะไม่ว่าจะตีเลเวลต่ำเลเวลสูงอ่ะมันก็เซตให้มันถึกๆเหมือนกัน ฉะนั้นตัวนี้ผมก็จะเชียร์ให้ทำบวก สามสิบ นะครับเอ่อถ้าใครยังไม่อัพเลเวล skill ก็อย่าไปอัพมันนะเลเวล skill น้อยๆดีแล้ว ถัดมาเนี่ยตัวที่พูดถึงก็จะมีแวมไพร์นะครับแวมไพร์ในช่วงนี้มันกลับมาติด meta เพราะว่าเออ arena ด้วยการมาของเอออะไรหลายๆอย่าง แต่ตัวมันไม่ได้สำคัญขนาดที่ว่าเฮ้ยคุณต้องทำ candy บวก สามสิบ ต้องทำดาวเต็มอะไรขนาดนั้น มันมีหน้าที่แค่ไว้รับมือรับเท้าก็พอ ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็คือทำ candy เนี่ยนะครับทำไว้ประมาณหนึ่งนะครับเนี่ยทำไว้ที่บวกสิบเพราะว่าจะได้มี skill ชุบชีวิต เพราะว่า ยี่สิบ สามสิบ เนี่ยมันก็จะคือการเลือดที่มากขึ้น มันก็จะเพิ่มโอกาสรอดนิดหน่อย แต่ผมว่าไม่ได้คุ้มขนาดนั้น ฉะนั้นแวมไพร์ถ้าทำเนี่ยแนะนำทำที่บวกสิบเอามาใช้งานนะครับ ไม่ต้องไปทำ candy พิเศษมากกว่านั้น ผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเพิ่มแค่ตัวเลือด แล้วก็มันมี damage ระหว่างทางด้วยมั้ง แต่มันนิดหน่อย damage ใน arena เนี่ยแวมไพร์มันน้อยอยู่แล้ว เมื่อเทียบกับตัวอื่นๆนะครับ ดาวเนี่ยก็เออมีไว้มันก็ถึกขึ้นอะไรเนาะ ฉะนั้นแวมไพร์ก็คือทำติดไว้ได้นะครับ แต่ไม่ต้องทำมันเยอะ เออคือแต่มันจะได้ใช้งานจริงนะครับ ถัดมาตัวที่อยากจะพูดถึงก็จะมีแถวมาถัดมาเป็นชูครีมครับ ชูครีมเนี่ยก็ผมคิดว่านะตอนนี้เนี่ยเอ่อ drop มันไปพอสมควรนะ เมื่อก่อนเนี่ยผมให้เป็นตัวแจกฟรีที่น่าทำแต่มันมีพวกสปาร์กี้มีมินแล้วบทบาทตัวพวกนั้นมันค่อยๆเพิ่มมากขึ้น ฉะนั้นชูครีมเนี่ยผมว่าเผลอๆในคนอาจจะได้พวกสปาร์กิ้งก่อนจะได้ตัวชูครีมซะด้วยซ้ำมั้ง แต่ถ้าคุณไม่มีพวกสปาร์กิ้งมินก็จะทำชูครีมก็ได้ ก็เป็นตัว heal ที่ผมอาจจะให้เป็นเดี๋ยวว่าตัวแบบ beginner เหมือนกันอ่ะ เออ beginner เหมือนระดับเดียวกับพวกสปาร์กิ้งแล้วก็มินแต่ไม่ต้องไปทำมันเยอะ ตอนนี้ไม่ได้ใช้นะครับ Awake Pure Awake Pure นี่ตัวนี้คือณตอนนี้ก็ยังเป็นตัวตึงตัวเก่งอยู่นะครับ ทั้งเรื่องของตัว Kingdom Arena เนี่ยก็เก่ง แล้วก็ลงด่านเนี่ยก็เก่งนะครับ ลงสืบผู้พิทักษ์อะไรก็ได้ด้วย ฉะนั้นผมให้มันน่าทำนะครับนะตอนนี้คือต้องทำตัวเก่งครับ Awake Pure ตอนนี้ยังเก่งอยู่นะครับ ตัวถัดมาที่จะพูดถึงหน่อยก็อยากจะเป็นตัวแถวนี้ไม่มีนะ แถวน้ำหมึกก็ไม่มี แถว Holy Berry อ่า Holy Berry เนี่ยเป็นตัวที่เดี๋ยวในเดือนถัดไปก็คือเดือนมิถุนาเนี่ย จะมีการเพิ่มตัว Awake มาให้ตัวนี้ ซึ่งผมว่ายังไงมันก็โหดอยู่แล้วแหละ แค่จะโหดมากน้อยขนาดไหน ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยคุณสามารถทำดาวเผื่อไว้ได้ แต่จะมีประเด็นคือตัวมันเองเนี่ยมี damage ธาตุเหล็ก แต่ Holy Berry เนี่ย damage มันไม่ได้เยอะอยู่แล้วเพราะเป็นสายแท้งคุณอาจจะยังไม่ต้องทำบิสกิตธาตุเหล็กเผื่อก็ได้นะ คุณรอดูวันที่มันเข้าก่อน มันอาจจะเล่นเป็นบิสกิต cool time หรือลดเสียหาย หรือพลังชีวิตเหมือนสายแท้งทั่วๆไปก็ได้ ถ้ามันแหวกแนวธาตุเหล็กอ่ะคุณค่อยไปทำตอนนั้น ผมไม่แนะนำให้คุณทำเผื่อไว้รอนะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ไปทางนั้นก็ได้อะ damage มันอาจจะไม่ได้เยอะก็ได้ มันอาจจะ Awake แล้วในเรื่องของการ support เพื่อนร่วมทีมมากขึ้น ฉะนั้น Awake เอา Holy Berry นะตอนนี้เป็นตัวที่กาก แต่ patch หน้าเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็เป็นตัวที่เก่งนะครับสำหรับ patch ของ Awake Holy Berry ถัดมาเป็น Twisty นะครับ Twisty เนี่ย patch นี้มีการ buff ให้มันโหดขึ้น ก็คือทางเกมเนี่ยได้มีการเพิ่มตัวเปอร์เซ็นต์เพิ่มความเสียหายการโจมตีธาตุสายฟ้า ในกรณี candy บวกบวก สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะครับ ฉะนั้นผมมองว่า Twisty เนี่ยณตอนนี้เป็นตัวที่ต้องทำบวก สามสิบ นะครับ บังคับเลย เพราะว่ามันช่วย boost damage ตัว บอสชเอมนะครับ ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆ แล้วก็มันใช้ลงด่านอะไรก็ดีขึ้นเหมือนกันเพราะว่า damage มันแรงขึ้นยิ่งศึกผู้พิทักษ์นี่คือแบบว่าดีขึ้นเลยเพราะมัน buff damage แรงขึ้น ฉะนั้นผมมองว่าทวิสลี่เนี่ยตอนนี้น่าทำหน้าหน้าปั้นนะครับ ไปสุดได้เลยก็คือตัวเอ่อสิบดาว candy บวกสามสิบถามว่าทวิสลี่ระหว่างดาวกับ candy พิเศษอันไหนสำคัญกว่าพี่ candy พิเศษสำคัญกว่า คือแน่นอนแหละว่าเออถ้าการใช้งานเนี่ยในการใช้ตีบอสเนี่ย damage มันไม่ได้เยอะมาก candy พิเศษมันจะมีผลกว่า เพราะว่ามันจะ buff บูพายให้แรงกว่านะครับแต่ถ้าลงด่านอะไรพวกนั้นอ่ะมันก็ต้องใช้ดาวด้วย ฉะนั้นเนี่ยพอยังไงผมก็มองว่า candy พิเศษสำคัญที่สุดสำหรับทวิสลี่ candy ก่อนแล้วคุณค่อยทำดาวมา ฉะนั้นทวิสลี่น่าทำครับตัวนี้ดีตัวนี้ดี ราชินีน้ำแข็งเนี่ยก็ไม่ได้ใช้งานในโหมดไหนเลย ผมก็ไม่แนะนำให้ทำในตอนนี้นะครับเออยังไม่ถึงแผนของเขา ผมรอรอวันที่ meta น้ำแข็งมาอยู่นะ แต่ไม่ใช่ในตอนนี้ แล้วก็ดักโกโก้ดักโกโก้เนี่ยก็ยังเป็นตัวที่ลงดาดเก่งอยู่แต่ arena ก็ยังไม่กลับมานะครับ ฉะนั้นเนี่ยไม่ว่า Awake ดักโกโก้ผมไม่ได้ค่อยแนะนำให้ทำในตอนนี้สักเท่าไหร่ ว่าในการลงด่านเอาเข้าจริงแล้วมันก็มีตัวที่แทนได้หลายตัว ยิ่งถ้าเทียบกับ Burning Spike อะไรเงี้ย Burning Spike ในภาษีดูดีกว่า Awake Dark อยู่แล้ว ฉะนั้นไม่ค่อยแนะนำในตอนนี้สักเท่าไหร่นะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะมีตัวฟินองเซีย เออฟินองเซียเนี่ย arena ก็เก่งนะครับ ก็เห็นเล่นกับตัวทีมที่เป็น Eternal Sugar อยู่แต่ลงด่านก็กากอยู่นะ ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับการอ่าลงลง arena เฉพาะบางคนศึกผู้พิทักษ์บ้างนิดหน่อย ตัวนี้เนี่ยผมจะแนะนำว่าถ้าคุณจะทำลงศึกผู้พิทักษ์เนี่ยยังไงมันก็ต้อง candy บวกสามสิบเนาะมาเล่นกับแคมบูเล่แต่ถ้าเล่นกับ arena อะไรเงี้ยก็ candy ก็บวกบวกเอ่อบวกหนึ่งก็พอแล้ว เพราะว่า arena มันไม่ได้มีตัวธาตุแสงที่เป็น damage ติดขนาดนั้นเอาเว็บ pure damage ผมไม่นับมันนะมันน้อยมาก ฉะนั้นเนี่ยตัว candy ที่ต้องอัพธาตุแสงเออถ้าคุณจะไปลงศึกผู้พิทักษ์อะ candy มันต้องบวกสามสิบอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้ตัวนี้ลงศึกผู้พิทักษ์แล้วก็ไม่ได้ใช้ลง arena ก็ข้ามได้เลย ถ้าใช้ลง arena ก็ทำ candy น้อยๆพอ ไม่จำเป็นต้องทำเลเวลเยอะนะครับ ถัดมาตัวที่อยากจะพูดเออมีจะมีตัวเอ่อลูกสนนี่ตกไปแล้วเนาะแล้วก็อ่าปูพายดีกว่าปูพาย patch นี้คือมาแรงกว่าเดิมอีกเพราะว่ากลายเป็นว่าจากเมื่อก่อนที่บอสชเอมเนี่ย damage ใกล้เคียงกับบอสมังกรต่างกันไม่เยอะมาก แต่ตอนนี้เกม buff เจ้าตัวทวิสลี่มา แล้วก็ Eternal Sugar ที่ช่วยให้บูพายเนี่ย damage แรงกว่าเดิม ฉะนั้นเนี่ยบูพายเป็นตัวที่บังคับต้องทำนะครับ ยิ่งกว่าเลยผมแนะผมแนะนำว่าในบรรดาตัวตีบอสเนี่ยบูพายก็จะเป็นตัวที่น่าจะให้สำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ เพราะเป็น damage หลักแล้วเป็น damage บอสหลักที่เวอร์มาก ตอนนี้คือสูงสุดเนี่ยเท่าที่เห็นก็ สองหมื่นสองพัน ล้านกว่าๆแล้วจะแตะ สองหมื่นสามพัน แล้วนะครับเออฉะนั้นตัวนี้ต้องทำครับบังคับต้องทำผมคิดว่าผู้เล่นใหม่ก็เปิดมาเนี่ยปกติแล้วตัวตีบอสเนี่ยผู้เล่นใหม่ผมอาจจะไม่ได้แนะนำมาก ยกเว้นแต่ตัว damage ซึ่งตัว damage แต่ละบอสมันก็จะมีอยู่ประมาณไม่เกินสองตัวบูพายก็จะเป็นตัวที่แนะนำที่สุดในตัว damage เพราะว่า damage มันเวอร์สุดในตระกูลแก๊งตัวตีบอสนะครับ แล้วก็จะมีน้ำลูกพรุนน้ำลูกพรุนก็จะเป็นตัวที่ใช้ในแง่ของการตีบอสมังกรอย่างเดียว มีพวกลงดงลงดาบบ้างอะไรนิดหน่อยตอนตีวุ้นอะไรประมาณนั้น หรือตอนลง boss rush แต่ boss rush มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นในตอนนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ไม่เออผมคิดว่ามันเป็น damage รองทำติดไว้แหละ แต่ดาวเนี่ยก็จะเป็นใน Black Sapphire ก่อน เพราะ Black Sapphire เป็น damage หลักในบอสมังกรนะครับ ถัดมาตัวที่อยากจะพูดถึงก็จะเป็น Snapdragon Snapdragon ก็ยังเป็นตัวที่ลงดาดเก่งอยู่ แล้วก็ Arena นี่ก็คือเก่งนะครับ Arena นี่คือทั้งทั้งในทีม meta เก่าตอนพูดอาคีมา ก็ตอนนั้นก็เก่งมาก ตอนนี้มา Eternal Sugar มาก็ยังเก่งมากนะครับ ผมว่ายังไงตัวนี้ก็ของมันต้องมีนะครับ ตัวนี้ต้องมีจริงๆนะ แล้วก็ Rockstar เนี่ย Rockstar ก็ยังเป็นตัวที่ลงดาดเนี่ยใช้ได้เหมือนเดิมทำง่ายไม่ต้องทำไม่ต้องทำ candy พิเศษไม่ต้องทำอะไรเลย ขอแค่มีตัว แล้วก็ Arena มีบางทีมหยิบ Rockstar มานิดหน่อย แต่ผมมองว่าแวมไพร์ก็ดูทรงจะดีกว่านะ หน้าที่มันไม่ได้เยอะอะไรมากเหมือนแวมไพร์หรอก ฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่ได้ต้องทำดาวนะ ถ้าคนจะมีติดใน ไอ ดี ก็ขอแค่มีตัวมันก็พอ ไม่ต้องไปทำดาวมันเปลืองนะครับ Black Lemonade Black Lemonade เนี่ยก็คือพอทวิสลี่ buff มาเนี่ยครับภาษีก็จะดูดีขึ้นกว่าเดิมเนาะพอมันทำให้ทีมสายฟ้าเนี่ยเออใช้งานจริงได้ดีมากขึ้น ผมว่าตัวนี้เนี่ยก็โอเคที่จะมีติดไว้ใน ไอ ดี นะ เพราะว่า พี วี อี บางอันอย่างเงี้ยเอ้ยพอมันทีมสายฟ้าเนี่ย Black Lemonade กับ Twizzly เนี่ยมันของคู่กันมันขาดไม่ได้ แต่ไม่ต้องรีบทำขนาดนั้น แต่ถ้าทรัพยากรเหลือก็ค่อยๆทำมันไปไว้ไว้ได้ ตัวที่อยากจะพูดถึงต่อไปก็จะเป็น Gold Cheese นะครับ Awake Gold Cheese เป็นตัว Arena ที่ผมว่ามัน drop ลงมาพอสมควรแล้ว แต่เป็นตัวที่เก่งอยู่นะครับใน Kingdom Arena แต่ผมไม่ให้ขนาดเข้าขั้นแบบตัวตึงนะ เออตัวตึงมันคือแบบระดับ tier หนึ่งไง ผมคิดว่า Gold Cheese เนี่ยไม่ใช่ระดับ tier หนึ่ง ถ้าสำหรับผมตอนนี้ก็จะให้มันอยู่ที่สัก tier สอง ก็คือแก๊งน้องๆตัวตึง ฉะนั้นเก่งเก่งไหมเก่งอยู่ แต่ไม่ได้ขนาดเข้าขั้นโกงนะครับ แล้วก็ลงดาบมันไม่ได้โดดเด่นอะไรแต่แรกอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็คือทำไม่ได้นะครับ มัน Arena ก็ยังเก่งอยู่จริงๆนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเยติ เยติก็ใช้ลงดาบก็ยังเก่งอยู่ แล้วก็ Arena ในช่วงนี้ก็มาแรงขึ้นนะครับ ผมว่าตอนนี้เป็นตัวที่เก่ง มีติดไว้ใน ไอ ดี นะ special ผมณ patch นี้ผมยังยืนยันคำเดิมว่าตัว special ก็คือตัวเอ่อเฟอร์เลนคิมสด เยติน้ำแข็งย้อย Snapdragon เนี่ยมีให้ครบ สาม ตัวก่อน แล้วก็ถ้าจะทำดาวก็แล้วแต่การใช้งานแล้วว่าเพื่อนๆใช้งานโหมดไหนมากกว่ากันนะครับถัดมาแคมบูเล่ก็เป็นตัวผมยังให้เป็นตัวตึงลงดาบอยู่นะ เพราะว่าถ้าเป็นบอส damage เดียวเนี่ยระหว่างแคมบูเล่กับนักธนูเนี่ยแคมบูเล่ก็ยังภาษีดูดีกว่า ฉะนั้นเนี่ยก็ยังผมให้เป็นตัวตึงลงดาบอยู่ ฉะนั้นตัวเนี้ยควรมีติดไว้ใน ไอ ดี แล้วควรทำดาวเยอะๆเลย เพราะว่าเป็นตัว damage หลักในการตีบอสเทวทูตด้วยนะครับลินเซอร์ลินเซอร์เหมือนเดิมนะทำติดไว้ใน ไอ ดี แบบศูนย์ดาวก็พอ มันเป็นตัวทำ debuff damage มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว ฉะนั้นก็เป็นตัว sup ที่ขอแค่มีติดไว้ใน ไอ ดี ก็พอ ไม่ต้องไปทำดาวมันนะครับ เปลือง จอมโจรเนี่ยก็ยังผมยังให้เป็นตัวที่ลงดาบเก่งอยู่ แล้วก็ พี วี พี มีกลับมานิดหน่อยวันแรกๆ แต่ตอนนี้ผมไม่เห็นแล้ว ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะเก่งในแง่ของการลงดาบแต่ไม่ได้ขนาดเป็น epic ที่แบบเฮ้ยคุ้มที่สุดที่ต้องทำเพราะตอนนี้มันก็มี epic หลายๆตัวที่เออโดดเด่นขึ้นมาอยู่ในระดับจอมโจรนั่นแหละ ฉะนั้นจอมโจรเป็นตัวที่ เก่งน่าทำนะครับในด้านของการลงด่านนะ ทำมาเป็นมัชฉะนะครับ มัชฉะการใช้งานจะมีแค่นั่นแหละบอสมังกรกับถ้าลงพวกกิจกรรมที่ต้องเป็นธาตุพิษอะเนาะ ถ้าในแง่ของบอสมังกรเนี่ยก่อนหน้านี้เออผมได้ลองทีมมัชฉะแล้ว damage มันต่างกับทีม Dark อยู่นะ แล้วก็การทำค่า status เนี่ยมันก็มันทำง่ายเหมือนเดิม แต่แต่ทีม Dark มันก็ทำง่ายขึ้นแล้วอะฉะนั้นผมว่าตัวเนี้ยณตอนนี้ผมว่าข้ามไปเหอะไปเล่นทีม Dark ไปเลยดีกว่านะครับมันทำง่ายกว่า ไม่ใช่ไม่ทำไม่มันไม่ได้ทำง่ายกว่า แต่ damage มันมันเยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัด แล้วผมคิดว่ามันคุ้มที่จะไปสุดที่จะ Dark เลยนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะมีตัวราชาผู้เนี่ย patch นี้ Arena นี่ก็ drop ไปแล้วนะครับผมมีผมเจออยู่ทีมสองทีมอะแต่มันเป็นแกนสองอะไรเงี้ย ถ้าแกนหนึ่งผมก็ไม่เจอแล้วนะครับ แล้วก็ตัวที่อยากพูดถัดไปก็จะมี Mystic Fowl นี่ Mystic Fowl เป็นตัวที่ลงดาบเก่งมากๆอยู่เหมือนเดิมนะ ไม่ว่าจะลงดาบหรือศึกผู้พิทักษ์อะไรพวกนั้น แต่ patch นี้เนี่ยก็จะมีการที่เออน้องเออน้องเขาเนี่ยเรียกว่าน้องเออเรียกว่าตัว Mystic เนี่ยเออกลับมาเก่งใน Arena นะครับผมเจอค่อนข้างเยอะนะ เจอค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมเอาให้ดูคร่าวๆอยู่นะครับ คนมาตีผมเนี่ยเยอะนะครับ ที่เป็น Mystic เนี่ยอันนี้ก็ Mystic ฟีนองนะครับผมอันนี้ก็เป็น Mystic แวมอันนี้ Mystic ฟีนองนะครับนี่ Mystic ฟีนองอะไรประมาณนั้น เนี่ยอันนี้ก็ Mystic Eternal แวมอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย Mystic เนี่ยเขากลับมาจริงๆนะเออเยอะขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยฉะนั้น Mystic ก็ patch นี้เนี่ยเออโอเค กลับมาจริง ผมก็ให้เป็นน้องๆตัวตึงนะก็ให้เป็นระดับ tier สองได้เลยนะครับชนนี้ก็น่าทำนะครับ แล้วก็เฟอร์เลนคิมสดนะครับเออเดี๋ยวผมจะย้อนคำถามนิดนึงเออพี่แล้วณตอนนี้เนี่ยระหว่าง Mystic Fowl กับ Awake Pure เนี่ยให้ตัวไหนดูดีกว่ากัน ผมยังคงให้ Awake Pure ดูดีกว่า แต่ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นกับ Mystic แล้วนะครับอืม ถัดมาเฟอร์เลนคิมสดก็เป็นตัวที่ลงด่านก็เก่งมากๆอยู่แต่ Arena นี่คือแบบว่าก็หายหายไปเยอะแล้วนะครับผมฉะนั้นเนี่ยก็เป็นตัวที่น่าทำอยู่ดีนะ ลงดาดตีบอสกิลอะไรประมาณนั้น แล้วก็ปากการังดาก็ยังเป็นตัวลงดาบที่เก่งอยู่ก็มีติดไว้ใน ไอ ดี ก็ดีนะครับ แล้วก็นักธนูเนี่ยตอนนี้นี่คือหายไปเยอะมากแล้ว Arena คือหายอย่างสมบูรณ์เลย ผมกล้าพูดเลยว่านักธนูตอนนี้คือตก meta แล้วใน Kingdom Arena นะครับไม่ต้องทำแล้วก็ลงดาบเอาเข้าจริงแล้วก็แคมบูเล่ก็ดีกว่า ฉะนั้นผมพูดอย่างนี้เลยว่านักธนูตอนนี้ตกในทุกโหมดแล้วสำหรับผมนะครับไม่ค่อยน่าทำแล้ว ถัดมาก็จะเป็น Burning Spike Burning Spike เนี่ยลงดาบเก่งอยู่ เป็นแนวหน้าที่เก่งอยู่นะครับ ผมให้แบบว่าเออตัวตึงลงดาบเลยนะ คือมันเก่งจริง แล้วก็ Kingdom Arena เนี่ยเออโอเคเราอาจจะเห็นว่าเป็นทีมหลักเนี่ยมันหายไปแล้ว แต่ผมมองว่าทีมที่ยังใช้ Burning Spike ก็คือทีมที่ไม่มี Eternal Sugar เนี่ย Burning Spike ก็ยังเป็นตัวที่แบกได้ดีอยู่นะครับ ผมก็ให้มันตกจาก tier หนึ่งไป tier สองเนาะ ก็คือจากแก๊งตัวตึงไปน้องๆตัวตึงนะครับ แต่ยังเก่งอยู่นะ เออแต่ไม่ขนาดโกงนะใน Kingdom Arena แต่ลงด่านมันก็ยังเก่งอยู่อ่ะ ผมว่ายังไงตัวเนี้ยยังไงก็ต้องมีอ่ะ ของมันต้องมี เพราะลงด่านมันโกงจริง ถัดมาเนี่ยก็จะเป็น Pudding a la Mode ก็ตัวนี้ก็จะเป็น damage รองในการตีบอสเทวทูตนะครับ ไม่ต้องทำดาวมันเยอะผมว่า แปด ดาวนี่ก็หรูๆแล้ว ถ้าคุณ เก้าสิบ ไหวก็ดี แต่ แปด ดาวแล้วคุณอาจจะเอาทรัพยากรเนี่ยไปทำตัวอื่นก็โอเคแล้วนะครับ ถัดมาก็จะมี Shadow Milk นะครับ Shadow Milk เนี่ย Shadow Milk อ่า Kingdom Arena โกง ลงบอสก็ยังเป็นตัวที่จำเป็นอยู่ ผมมองว่าเป็นตัวที่ของมันต้องมีนะครับ เป็นตัวที่เออบังคับต้องมีตัวที่โกงอยู่นะครับ ถัดมาก็จะมี Candy Apple ก็จะใช้เป็นตัว support ในการตีบอสมังกร ตัวนี้เหมือนเดิมไม่ต้องทำดาวเยอะ damage น้องมันไม่ค่อยเยอะอยู่แล้ว มันเอามาเรื่องของซับโลและซับโลมันไม่ได้คิดจากพลังโจมตีของน้องเขาอยู่แล้วไง ฉะนั้นตัวนี้ดาวเหลืองก็เล่นได้นะสี่ห้าดาวเหลืองก็เล่นได้ ถัดมา Black Sapphire ตัวนี้เป็น damage หลักๆในบอสมังกรตัวนี้ยังไงก็ต้องทำนะ บังคับต้องทำนะครับ ถัดมาเป็นเค้กแต่งงานครับ เค้กแต่งงานก็ยังติด meta บอสชเอมอยู่ แล้วก็เป็นตัวที่สำคัญ ผมมองว่าต้องทำอยู่ดีนะครับ แล้วก็ Black Forest เนี่ยตอนนี้เนี่ย meta ใหม่บอสมังกรไม่ใช้ Black Forest แล้ว แล้วก็ทีมที่ไม่ใช้ damage เยอะกว่าพอสมควรนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ผมมองว่าตัวนี้ไม่ต้องทำแล้วนะครับ ตอนนี้คือตก meta บอสชเอมแล้ว และทีมใหม่มันใช้ได้แบบครอบคลุมได้เกือบจะทุกเลเวลเลย ที่เป็น Eternal Sugar ยืนอยู่หน้านะครับ เดี๋ยวมีสรุปให้ท้ายคลิปนะว่ามันคือทีมไหน แล้วก็พูดอะคีพูดอะคีลงดาบเก่งนะครับอะไรนะก็เก่ง ส่วนผู้พิทักษ์ก็เล่นได้นะครับผมผมมองว่าตัวนี้เป็นตัวที่น่าปั้นมากๆ โกงมากๆในตอนนี้นะครับ ของมันต้องมีอีกตัวหนึ่งต่อมาก็จะมีวุ้นสาหร่ายตัวนี้กากนะครับ ผมใช้งานไม่ได้เลยนะครับ ถัดมาเป็น Eternal Sugar Eternal Sugar เนี่ยลงด่านเนี่ยถ้าที่ผมลองเอ้ยเก่งนะเออเก่งแล้วก็ arena เนี่ยโกงอยู่แล้ว แล้วก็ศึกผู้พิทักษ์ผมก็หยิบมันไปใช้ลงก็ใช้ได้ แล้วก็เป็นตัวที่บังคับในการตีบอสชเอม ผมมองว่าตัวเนี้ยของมันต้องมีนะครับจำเป็นต้องมีจริงๆพัฟโลวาเนี่ยตอนนี้เนี่ยไม่เห็นการใช้งานในโหมดไหนสักโหมดหนึ่งเลย ฉะนั้นตัวนี้นี่ตอนนี้ไม่แนะนำให้สุ่มนะครับ ข้ามไปก่อนนะครับ ข้ามไปก่อนยังไม่เจอการใช้งานนะครับเอ่อโดยสรุปนะครับ ตัวตึงด้าน พี วี พี เนี่ยผมก็จะให้ หนึ่ง เป็น Eternal Sugar สอง เป็น Shadow Milk สาม เป็นผู้ดักคี สี่ เป็น Awake Pure Vanilla ถัดมาเป็นแก๊งน้องๆตัวตึงด้าน พี วี พี ก็จะให้เป็น Awake Go Cheese Snapdragon เยติน้ำแข็งย้อย Burning Spike Mystic Fowl แล้วก็แวมไพร์แต่แวมไพร์ต้องวงเล็บว่าเป็นตัวรับเท้า ถัดมาเป็นตัวตึงด้าน พี วี อี ผมก็จะให้เป็น หนึ่ง คุกกี้จอมโจรคุณธรรม สอง คุกกี้แคมบูเล่ สาม เป็น Awake เพียววานิลา สี่ เป็น Burning Spike ห้า เป็นผู้ตะคี หก เป็นเฟอร์เรนคิมสด ถัดมาเป็นตัวตึงด้านตีบอสนะครับ บอสมังกรก็จะเป็นแบ็กซัฟไฟกับน้ำลูกคุณ บอสเทวทูตก็จะเป็นแคมบูเล่แล้วก็พุดดิ้งอาราโมด บอสชาเอมผมให้เป็นบูพายกับทวิสลี่ ประมาณนี้สำหรับคลิปรวมของอัปเดตคุกกี้หน้าปั้นไม่น่าปั้นใน patch นี้นะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ